จัดชุดมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรจะส่งลูกค้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ลูกค้าจัดไปนะคะ เป็นกระทะผ่าขอบ 12 ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ 4 รู 110 นะคะ หน้ากว้างของกระทะจะอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ สามารถใช้กับยางเบอร์ 23 คูณ 10.5 ขอบ 12 ได้พอดีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นโช้คเก่าญี่ปุ่น 1 คู่ค่ะ ชุดแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบ 3 ชั้นพร้อมส่วนควบนะคะ ครบชุดนะคะแหนบตุ๊กตาด้านหน้า แป้นรัดแหนบ สาแหลกตกเตงตุ๊กตาด้านหลัง ลูกยางหูแหนบแล้วก็รองเต้าแหนบนะคะ ส่วนเพลาท้ายนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S100 นะคะ ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ 4 รู 110 นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้จะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกตินะคะ ด้านในของดุมเบรกทั้งสองด้านนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพเก่าญี่ปุ่นติดมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันใช้งานได้เลยนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลานะคะ ทางร้านขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อนนะคะ ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณ 1 ลิตรก่อนใช้งานนะคะ สินค้าจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ